ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับพิมพ์ต่างๆที่หลวงพ่อกวย ได้สร้างมานะครับเนี่ย มีหลายพิมพ์นะครับ ครับมาเริ่มจากองค์แรกนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับ พิมพ์อกใหญ่นะครับนี่ฮะ เนื้อผงใบลานนะครับนี่ฮะจะต้องมีความเก่าเป็นธรรมชาตินะครับนี่ฮะ เนี่ย ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะ จะมองเห็นรอยนิ้วมือบ้างนะครับ องค์นี้ก็เก่าได้อายุนะครับนี่ฮะจะมีรอยแตกลานนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับพิมพ์อกใหญ่นะครับเนื้อผงใบลานพิมพ์ขาโต๊ะอกใหญ่นะครับ ครับแล้วองค์ต่อมานะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จ ปกโพย้อยนะครับสมเด็จโพย้อยปี12นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นสมเด็จโพย้อยนะครับปี12นะครับนี่ฮะ องค์นี้จะเป็นฐานล่องนะครับนี่ฮะ นี่ อันนี้เป็นบล็อกไม่ใช่บล็อกแตกนะครับอันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับนี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับ นี่ฮะ ขอบข้างตัดเรียบร้อยนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะ โพย้อยนะครับ องค์ต่อมาก็เป็นสมเด็จ ปกโพเหมือนกันนะครับแต่หลังยัน5นะครับอันนี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับปีประมาณปี15นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะปี13ถึงปี15นะครับนี่ฮะ ฐาน3ชั้นนะครับ เนื้อผงน้ำมันฉ่ำนะครับนี่ฮะ หลังยัน5นะครับ นี่ฮะ ดูขอบข้างนะครับขอบข้างก็จะตัดเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ เนื้อก็จะฉ่ำนะครับนะตามอายุนะครับ ครับแล้วมาดูองค์ต่อมานะครับ องค์ต่อมา นี่ก็จะเป็นพิมพ์ขาโต๊ะฐาน3ชั้นนะครับนี่ฮะ พิมพ์คมชัดนะครับหูบายศรีนะครับนี่ฮะ ซุ้มจะใหญ่นะครับหลังเรียบนะครับพิมพ์นี้พิมพ์ขาโต๊ะฐาน3ชั้นหลังเรียบ นี่ฮะ เดี๋ยวขยายให้ทุกท่านดูนะครับนี่ฮะ เนื้อจะแห้งนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นสมเด็จ พิมพ์ขาโต๊ะเหมือนกันนะครับ พิมพ์ขาโต๊ะอกกระบอกนะครับพิมพ์นี้นะครับเนี่ย อกนูนใหญ่นะครับเป็นกระบอกนะครับเนี่ย ฐานจะกลมมนนะครับนี่ฮะสังเกตดูนะครับซุ้มจะใหญ่นะครับนี่ฮะ หลังเรียบนะครับนี่ฮะ จะมีความเก่านะครับนี่ฮะหลัง เนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ฮะเก่าได้อายุนะครับ อกกระบอกนะครับฐาน3ชั้น ครับแล้วก็องค์ต่อมานะครับ นี่ก็สมเด็จฐาน3ชั้นเหมือนกันนะครับนี่ฮะ อันนี้จะเป็นหลังยันนะครับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นหลังยันนะครับนี่ฮะ จะเป็นยันเหมือนยัน3แถวอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนื้อก็จะเก่าได้อายุนะครับนี่ฮะ ซุ้มชัดเจนนะครับนี่ฮะ เป็นฐานขาโต๊ะเหมือนกันนะครับนี่ฮะ ครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับวันนี้นะครับ องค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์หูบายศรีนะครับเศียรโตนะครับนี่ฮะ เนื้อดินนะครับองค์นี้นะครับนี่ฮะฐาน3ชั้นเหมือนกันนะครับ พิมพ์หูบายศรีนะครับ เศียรโตนะครับนี่ฮะ เนื้อดินนะครับด้านหลังก็จะเป็นรอยมีรอยคูดเป็นธรรมชาตินะครับ ขอบข้างตัดเรียบร้อยนะครับนี่ฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหากทุกท่านชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามไว้นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ